สวัสดีชาวพฤษภค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน คุณได้ เจ็ด ดาบ ส่วนเขาได้ Emperor กลับหัวนะคะ วันนี้นะคะไพ่เจ็ดดาบต้องระวังเรื่องของปัญหาอุปสรรคนะคะ ที่อยากจะเข้ามาทั้งในส่วนของเรื่องงานแล้วก็เรื่องของความรักนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเผลอไปทำอะไรนอกลู่นอกทางนะคะ ก็ควรที่จะยุติสิ่งสิ่งนั้นนะ แฟนได้ Emperor กลับหัวนะคะ ไม่ดีเหมือนกัน งานการนะคะ ความมั่นคงอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้เขาวิตกกังวลอยู่ช่วงนี้นะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เป็นไปได้ว่าไม่มีเวลาให้แก่กัน หรือไม่ก็อาจจะมีอะไรที่ขัดแย้งกันอยู่นะคะ มีไพ่ Children แล้วก็ No อย่าคิดลบนะคะ ให้คิดบวกไว้ก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรัก แล้วก็ความสัมพันธ์นี้ยังมีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่อยู่นะคะ คนโสดสนิทอยากให้คุณพักเรื่องความรักไว้ก่อน เพราะว่าพลังงานส่วนตัวก็เป็นเจ็ดดาบปัญหาเยอะอยู่แล้วนะ แล้วก็คนที่จะเข้ามาเป็น The Emperor กลับหัวนะคะ น่าจะยังไม่พร้อมที่จะลงหลักปักฐานนะ